สวัสดีครับผมมาพบกับผมครับ เทพทั่วไทยครับ วันนี้เทพทั่วไทยมีสาระดีๆมาฝากครับพี่น้อง ที่พี่น้องถามกันมาเยอะครับ ว่าโครงการเรารักกันม.33 ของรัฐบาลที่ว่าจะช่วยเงินเรา 4,000 บาทครับ เงินจะเข้าวันไหนครับ ซึ่งเทพทั่วไทยได้ไปหาคำตอบมาให้แล้วครับผม ซึ่งมีดังนี้ครับผม ก่อนอื่นนะครับ เราต้องไปตรวจสอบสิทธิ์โครงการเรารักกันม.33 ก่อนครับ ซึ่งรัฐบาลเขาจะเปิดให้เราตรวจสอบสิทธิ์เรารักกันในภายในวันที่ 15 ถึง 21 มีนาคม 2564 ครับ พี่น้องอย่าลืมไปตรวจสอบสิทธิ์นะครับ ว่าเราผ่านหลักเกณฑ์ไหมนะครับผม ถ้าเราผ่านหลักเกณฑ์รัฐบาลเขาจะโอนเงินเข้าให้เราครับผม หลักเกณฑ์การจ่ายเงิน โครงการเรารักกันม.33 นะครับ ถ้าเราไปเช็คสิทธิ์แล้วว่ามีหลักเกณฑ์ผ่านครับผ่านโครงการ ซึ่งรัฐบาลเขาจะจ่ายเงินเป็นครั้งเป็นครั้งไปครับ รวมทั้งหมด 4 ครั้งนะครับผม เงินทั้งหมดที่เราได้นะครับ เป็นจำนวนเงินทั้งหมด 4,000 บาทครับ ซึ่งรัฐบาลแบ่งออกเป็น 4 ครั้งนะครับ ที่จะจ่ายให้เราครับผม ครั้งที่ 1 ก็จ่ายให้ 1,000 บาทครับ ครั้งที่ 2 ก็จ่ายให้ 1,000 บาทครับ ครั้งที่ 3 ก็จ่ายให้ 1,000 บาทครับ ครั้งที่ 4 ก็จ่ายให้ 1,000 บาทครับ ซึ่งรวมทั้งหมด 4 ครั้งเป็นจำนวนเงิน 4,000 บาทครับผม ซึ่งรัฐบาลมีกำหนดวันที่ให้เรียบร้อยแล้วครับ ว่าจะจ่ายให้ในวันไหนครับ เงินทั้งหมด 4,000 บาทนะครับ แบ่งจ่ายออกเป็นงวดนะครับ งวดแรกเงินจะเข้าวันที่ 22 มีนาคม 2564 นะครับ เงินเข้าจำนวน 1,000 บาทครับผม พี่น้องก็สามารถไปจับจ่ายใช้สอยผ่านกระเป๋าตังเราได้เลยครับ เพราะมันเข้าผ่านแอปกระเป๋าตังครับผม ซึ่งงวดที่ 2 นะครับ เงินช่วยเหลือโครงการเรารักกันม.33 นะครับ เงินก็จะเข้าภายในวันที่ 29 มีนาคม 2564 ครับ เงินเข้าทั้งหมด 1,000 บาทเหมือนกันครับ จะโอนเข้าผ่านกระเป๋าตังนะครับ แอปในมือถือของเรานะครับ พี่น้องสามารถไปใช้จ่ายได้ตามสบายเหมือนเดิมนะครับ งวดที่ 3 นะครับ เงินช่วยเหลือโครงการเรารักกันม.33 ของรัฐบาลนะครับ เงินก็จะเข้าภายในวันที่ 5 เมษายน 2564 นะครับ เงินเข้าทั้งหมด 1,000 บาทเหมือนกันครับผม โอนผ่านแอปกระเป๋าตังค์นะครับผม พี่น้องก็สามารถใช้จ่ายได้เต็มที่เลยนะครับผม ซึ่งงวดที่ 4 นะครับ โครงการเรารักกันม.33 นะครับผม ก็จะพิเศษหน่อยนะครับผม เงินก็จะเข้าภายในวันที่ 12 เมษายน 2564 ครับ เงินเข้าทั้งสิ้นทั้งหมด 1,000 บาทครับผม เป็นช่วงที่เหมาะเจาะมากเลยครับสำหรับใครที่ไม่มีเงินเที่ยวสงกรานต์นะครับ ก็วันที่ 12 เมษายนเงินเข้าก้อนสุดท้ายนะครับ 1,000 บาทนะครับ พี่น้องก็สามารถไปเที่ยวเล่นสงกรานต์ได้เลยนะครับ ผ่านแอปกระเป๋าตังค์นะครับผม สำหรับเงินช่วยเหลือโครงการเรารักกันนะครับ ที่รัฐบาลแบ่งจ่ายออกมาเป็น 4 ครั้งหรือ 4 งวดนะครับ งวดละ 1,000 บาทนะครับผม ครบทั้งหมด 4 งวดก็จะเป็นเงินจำนวน 4,000 บาทนะครับผม ซึ่งเราสามารถใช้ได้นะครับผม เราไม่จำเป็นต้องใช้วันเดียวหมดก็ได้นะครับผม เราจะรวมเก็บไว้ทั้ง 4,000 ค่อยมาใช้วันหลังก็ได้นะครับ มาเที่ยวเล่นสงกรานต์พอดีนะครับผม เพราะว่างวดสุดท้ายมันจะออกให้เราวันที่ 12 เมษายน 2564 นะครับสำหรับเพื่อนๆ หรือพี่น้องท่านใดไม่รีบใช้ตังก็เก็บเป็นเงินเที่ยวสงกรานต์เที่ยวเล่นสงกรานต์ก็ได้ครับ ใช้สอยได้อย่างสะดวกสบายนะครับผม ถ้าพี่น้องคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือมีเรื่องราวดีๆ ต่อพี่น้องหรือเพื่อนๆนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเทพทั่วไทยจะมีสาระดีๆ หรือมีอะไรดีๆ มาฝากพี่น้องอีกนะครับผมติดตามตอนต่อไปครับ สวัสดีครับผม